COVID-19 นั้นมองได้จากทุกแง่มุมครับ มองจากแง่การแพทย์ แง่เศรษฐกิจ แง่นักวิชาการ แง่ชาวบ้าน แง่ของคนป่วย แง่ของคนที่ยังไม่ติดเชื้อ แง่ของคนใส่หน้ากาก แง่ของคนที่มีญาติพี่น้องที่ติดเชื้อเนี่ย มากมายหลายด้าน แต่ด้านหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือคณิตศาสตร์ครับ มีนักคณิตศาสตร์ของประเทศไทยเราหลายท่านเนี่ย ที่ติดตามมองแง่มุมจากคณิตศาสตร์ และนี่ครับ DrWorsak กนกนุกุลชัยครับ ท่าน เป็นนักคณิตศาสตร์ วิเคราะห์วิจารณ์มากมายหลายเรื่อง ตั้งแต่สมัยเลือกตั้งผมจำได้ว่าเราเคยตั้งวงคุยกันวิธีนับคะแนน เรื่องของการ แบ่งปาร์ตี้ลิสต์ต่างๆ แต่ว่าพอมี COVID-19 เนี่ยอาจารย์ก็บอกว่า คณิตศาสตร์ปราบไวรัสได้ครับเช้าวันนี้ผมจึงชวน อาจารย์วรศักดิ์มาเล่าให้ฟังครับว่าคณิตศาสตร์ปราบไวรัสได้อย่างไรครับ สวัสดีครับอาจารย์วรศักดิ์ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเห็นใน Facebook อาจารย์เขียนเรื่องนี้ผมบอกน่าสนใจมาก ผมเชื่อว่าคนไทยคงจะอยากจะได้ยินมากเลยครับว่าคณิตศาสตร์มันจะปราบไวรัสได้ยังไงครับ
ครับคือจริงๆแล้ว ผมก็ไม่ใช่เป็นนักคณิตศาสตร์นะฮะแต่ผมเป็นคนใช้คณิตศาสตร์เยอะ
ครับ <laughs> ครับ
ผมเป็นวิศวกร
วิศวกร
ตอนที่ Stay Home เนี่ยนะฮะผมก็คิดว่าเรื่องกราฟเรื่องตัวเลขทั้งหลายนี่มันออกมามากมายนะฮะ
ใช่
แล้ว บางตัวก็มีความหมายบางตัวก็ไม่มีความหมายชาวบ้านก็คงจะงงนะครับ
ใช่
ก็เลยมานั่งศึกษาดูว่า
อืม
จริงๆแล้วตัวเลขที่มันมีความหมายคือตัวไหนนะฮะ
ครับ
คือจริงๆแล้วผมจะดูเฉพาะช่วงการติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของนโยบายของรัฐที่จะใช้มาตรการคือจากสัญญาณตัวนั้นเนี่ยเราใช้มาตรการ
อืม ครับ
แล้วดูว่ามันได้ผลหรือเปล่าส่วนเรื่องโรงพยาบาลเรื่องการรักษานะอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่ามีผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์มากมายที่เขาทำเรื่องนั้นอยู่นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนที่เป็นข้อมูลเข้ามาเนี่ยคือเขาเรียกว่า confirm case นะฮะคือ
อืม
คนที่ได้รับการตรวจวัดซึ่งก็ปรากฏว่าในแต่ละประเทศเนี่ย การตรวจวัดเชื้อเนี่ย
อืม
จำนวนมันต่างกันมาก
ใช่
อย่างเกาหลีนี่หรือแม้กระทั่งอเมริกาเนี่ยเขาตรวจกันเยอะเทียบต่อพันแล้วไทยนี่มันไม่ถึง1คนเลย
ไม่ถึง
เกาหลีนี่เป็น10คน
ต่อต่อ
ต่อพันคนต่อประชากรพันคนเนี่ยนะครับ
ต่อพัน ต่อพันคนครับ
เพราะฉะนั้นความหมายของตัวเลขที่เราได้รับรายงานว่าติดเชื้อกี่คนกี่คนเทียบกับคนอื่นเนี่ยมันอาจจะ
อืม
ไม่ได้เป็นตัวที่สำคัญเท่าไหร่
ครับ
นะฮะเพราะจริงๆพวกที่เรารายงานไปแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
คนกลุ่มนี้ที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็มีการควอรันทีนนะฮะมีการกักกันไว้แล้วพวกนี้จะไม่ใช่เป็นคนแพร่เชื้อนะฮะ
ครับ
จริงๆคนแพร่เชื้อกลับกลายเป็น คนที่ผมเรียกว่าผู้ติดเชื้อเงียบ
ไม่แสดงอาการ
80% ของคน ไม่แสดงอาการ
อืมครับ
นะหรือแสดงอาการน้อยแล้วก็ไม่ได้ไปหาหมอ
ครับ
ไม่ตรวจวัดนะฮะ
ครับ
หรือไปตรวจวัดแล้วเขาไม่ตรวจให้
อืม
นะครับคือกลุ่มนี้มีประมาณ 80%
ใช่
นะฮะ
ใช่
แล้วกลุ่มนี้ มันอยู่ในคือปะปนอยู่ในสังคมเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็ที่เราติดเชื้อเป็นรายวันตามมาเนี่ย
ครับ
ก็มาจากกลุ่มนี้แหละไม่ใช่กลุ่มที่เรากักกันไว้แล้วนะฮะ
ครับอืมอืม
เพราะฉะนั้นเราจะรีเฟล็กไปถึงกลุ่มนี้ยังไงว่ามันมีมากมีน้อย
อืม
แล้วกลุ่มนี้จริงๆแล้ว ก็หายด้วยตัวเองได้นะฮะแต่ว่ามันก็ยังมีปะปนอยู่
ใช่ครับ ครับ
นะครับ ถ้าคุณสุชาอนุญาตผมอยากจะเข้าไปในสไลด์ผมสักนิดหนึ่ง
ได้เลยได้
อันนี้ก็คือ อันที่เขาทำเป็นสถิติเขาจะแบ่งออกมาเป็น4ประเภทด้วยกันนะฮะ
อืม
ก็คือพวกที่ร่างกายอ่อนแอเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีอาการหนักแล้วก็เข้าโรงพยาบาล ICU
อืม
แล้วก็ตายไปประมาณ 4%
ครับ
นะฮะ
อืม
พวกที่มีอาการหนัก เริ่มแต่ยังไม่มีอาการพอวันก็มีอาการหนักเลยเข้าโรงพยาบาล
ครับ
แต่ว่ารักษาได้นะครับประเทศไทยเก่งนะรักษาหายค่อนข้างมาก
อืม เก่งมากใช่ครับ
พวกที่มีอาการน้อยเนี่ยนะฮะ
อืม
ไม่มีอาการบางคนก็อยากตรวจนะฮะไปตรวจหมอไม่ให้ตรวจว่าคุณยังไม่เข้าข่าย
อืม ใช่ใช่
นะค่อยๆหายเองก็มีนะฮะ
ครับ
แล้วก็พวกที่ไม่มีอาการเลยเนี่ยนะฮะ
อืม
คือตัวเองก็ไม่รู้คนอื่นก็ไม่รู้ก็เหมือนปกติเนี่ยนะฮะหรือ
ใช่ใช่
อาจจะคุณสุทธิชัยอาจจะเป็นผมอาจจะเป็นใครก็ได้ไม่มีใครรู้นะฮะ
ใช่ใช่ ครับ
จนสุดท้ายแล้วทุกอย่างจบก็ยังไม่รู้อีกนะฮะว่าติดยกเว้นแต่ว่าไปตรวจแล้วมีแอนติบอดี
เนี่ย ใช่ อืม
ครับอันนี้อาจจะ complex นิดนึงนะวันนี้คือทางขวามือเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าย้อนไป7วันที่แล้วเนี่ยมันก็จะมี 80% เนี่ย คนสีส้มเนี่ยนะฮะที่เป็นผู้ติดเชื้อเงียบ
อืม ครับ
ปนไปกับสังคมเนี่ยคนที่ใกล้ชิดเนี่ยก็จะติดกันเป็นสีเทา
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ตัวสีเทาเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็จะเริ่มมีอาการเนี่ยนะ5วัน
อืม
แล้วก็กว่าจะไปหาหมออีก2วันก็ประมาณ7วัน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นจาก7วันถึงวันนี้เนี่ยนะคนพวกนี้ก็จะถูกตรวจวัด แล้วก็กลายเป็นผู้ป่วยเพิ่มไปเป็นรายใหม่เพราะฉะนั้นรายงานวันนี้ก็จะเป็นจำนวนเดิมเนี่ยนะบวกด้วยของใหม่
อืม ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ของใหม่นี่ก็คือติดมาในช่วง7วันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าผมรู้จำนวนนี้นะฮะ
ครับ
แล้วผมก็เอาไปหารด้วยจำนวนเก่าเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็เป็นการขยายตัวของวันนี้เทียบกับ7วันที่แล้ว
อ่า
นะฮะ
ใช่
ถ้าหารไปเนี่ยนะมันก็มากกว่า 1.0 นะฮะส่วนที่มากกว่า 1.0 เนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็คือคนที่ติดเชื้อใหม่ผมก็จะมีสูตรอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะเรียกว่า
อืม
7 day amplification
อืม
การขยายตัวของวันที่7
ครับ
ก็คือ N7 ก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อ
อืม
วันนี้
อืม
เทียบกับจำนวนผู้ติดเชื้อเมื่อ 7 วันที่แล้วถูกไหมครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะมากกว่า 1นะฮะ
อืม
ถ้าตัวนี้เนี่ยนะมันลดลงเรื่อยๆก็แปลว่าผู้ติดเชื้อใหม่มันจะน้อยลงเรื่อยๆ
ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ก็แปลว่าไอ้ผู้ติดเชื้อเงียบมันก็จะน้อยลง
ใช่
นะเพราะว่าคนกลุ่มนี้ไม่ใช่ติดมาจากกลุ่มที่เรากักกันไว้แล้วนะฮะ
ไม่ใช่
มันติดจากผู้ติดเชื้อเงียบ
คือใช่คนนี้ไม่แสดงอาการเป็นคนเป็นพาหะ ไปถึงเขา
ซึ่งมาติดคนสีเทาเนี่ยนะฮะ
สีเทาครับ
แล้วก็จะกลายเป็นคนสีแดงตรงนี้
อืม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 ครับ
นะครับ ตัว A7 เนี่ยนะฮะ
ครับ
มันจะขึ้นสูงเป็น 5เท่าเป็น10เท่าเนี่ยเป็นไปได้เพราะว่าคนติดเชื้ออยู่ข้างนอกมันเยอะ
อืม ครับ
นะฮะ
อืม
แต่ว่าถ้าเหตุการณ์จะดีขึ้นเนี่ยนะฮะตัว
อืม
A7 นี่จะต้องเข้าใกล้1 นะฮะถ้า A7 เป็น1เมื่อไหร่เนี่ยนะก็แปลว่าคนติดเชื้อเพิ่มมันไม่มีเมื่อคนติดเชื้อเพิ่มไม่มีไอ้
ครับอืม อืม
80% ตรงนี้มันก็ไม่มี
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืมใช่
เดี๋ยวผมให้ดูประเทศไทยนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
ผมให้ดูตั้งแต่วันที่15เดือนมีนาคมเนี่ยนะ
อืม
เรามีผู้ติดเชื้อเนี่ยนะ7 วันที่แล้วมากกว่าปัจจุบันเนี่ยประมาณ
ครับ
1.83 เท่า
ครับ
นะฮะตัวเลขซ้ายสุดเนี่ยนะฮะบาร์ซ้ายสุดเนี่ยนะครับ
อืมครับ
แล้วมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ครับ
จะเป็นเรื่องของสนามมวยจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะ
ขึ้นไปเรื่อย
มันเคยสูงถึง5เท่านะฮะ
ครับ
คือสูงถึง5เท่า
ใช่นะสูงสุดพีคถึง5 เท่าแล้วก็ค่อยลงมา
ครับทำไมถึงลงนะฮะก็เพราะว่าวันที่18เดือนมีนาคมเนี่ยนะฮะ
อืม
ทางรัฐเนี่ยนะฮะก็มี intervention ก็คือให้ปิดโรงเรียน ให้ปิดสถาบันการศึกษา
อ่าฮะ ครับ
ให้ปิดแหล่งบันเทิง
อืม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 
ให้นะฮะแล้วก็ส่งเสริมให้คนเนี่ยทำ social distancing เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการตัวนี้ปกติมันใช้เวลา7วันเพราะฉะนั้นไอ้การที่มันลงมาเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
มันเห็นได้ชัดว่าเกิดจากมาตรการตัวนี้
อืม7 วันใช่ไหมมันเห็นผลละพอ
ใช่ครับใช่ครับ
รัฐสั่งปิด
หลังจาก 7วันปั๊บ
สั่งล็อกดาวน์
คน
พอสั่งล็อกดาวน์บางส่วนนี้ก็เริ่มเห็นผล7 วันต่อมาก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
ครับเห็นชัดเลยครับ
อืม ครับ
คือมันลงค่อนข้างชันนะฮะขึ้นก็ชันลงก็ชัน
ขึ้นชันลงก็ชัน
curve มันก็ยังดูดีนะฮะ
ครับ
ลงมาเรื่อยๆนะฮะจน เมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะมันลงมาที่ 1.16
อืมอืม
แปลว่าอะไรฮะ 1.16 นี่แปลว่า ในช่วง7วันที่แล้วเนี่ยนะฮะมีคนติดเชื้อใหม่เนี่ย ประมาณ 0.16 นะฮะ
ครับ
ของ7วันที่แล้ว
ครับ
คือ 16% ของ7วันที่แล้ว
อืม
นะฮะ
อืม
ซึ่ง สิ่งที่เราอยากได้ก็คืออยากได้ 1.0 นะฮะ
ได้เดี๋ยวหนึ่ง
curve ตัวเนี้ยมันต้องพยายามไปที่ 1.0 นะฮะก็แปลว่ามันจะไม่มีใครติดเชื้อเมื่อไม่มีใครติดเชื้อก็แปลว่าผู้ติดเชื้อเงียบเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยลงแล้ว
ครับ อืม ครับ
ถูกไหมฮะ
อืมอืม
เดี๋ยวผมให้ดูจีนนิดนึงเนี่ยจะเห็นชัดเลยจีนโอเค
นี่ของจีนนะอ๋ออ๋อเวลาขึ้นนี่ชันมาก
นี่คือของจีนเนี่ยนะฮะ เป็นกราฟอย่างเดียวกัน A7 นะฮะมันก่อนที่จะปิดอู่ฮั่นเนี่ยนะฮะเขา take action เร็วแต่ว่ามันไปถึง14เท่า
อืม
แปลว่าทุกๆ7วันเนี่ย
อืม
คนป่วยจะมากเป็น14เท่า
อืม
นึกภาพใช่ไหม
เจ้า
เพราะฉะนั้น การที่เขาล็อกดาวน์เนี่ยนะฮะก็คือการที่เขาลดจำนวนของผู้ติดเชื้อเงียบลงไป
ครับ อยู่บ้านหมดแล้วก็เข้าไป
มาตรวจวัดแล้วก็กักกัน
ใน ควอรันทีนหมดครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นการลดลงมาเนี่ยมันก็จะเร็วมากนะฮะ
อืม อืม
จนถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะเข้าใกล้หนึ่งแต่มันไม่ 1.0 เป๊ะนะมัน 1.04 1.01 เนี่ยเขา
ครับ
คือพอมาถึงหนึ่งไม่ใช่ว่าเขาจะเปิดอู่ฮั่นทันทีเขาใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยนะฮะถึงจะเปิดเข้าใจว่าเขาเปิดประมาณต้นเมษาเนี่ยนะครับ
เมื่ออาทิตย์กว่าๆนี้เองใช่ไม่10 วันประมาณครับ
ครับ ผมให้ดูเกาหลีอีกอันหนึ่ง
อืม น่าสนใจ
นะเกาหลีก็
น่าสนใจของเกาหลี
คล้ายกัน
ครับ
เนี่ยเกาหลีก็คล้ายกันนะฮะ
เอาเออนี่เป็นหอไอเฟลเลยนะเนี่ย
คือ
นะ
<laughs> ใช่ครับ
เออ
แล้วมันก็ลงมาที่ 1.1 เนี่ยนานมากเลย
อืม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 
นะฮะ คือเกาหลีเราก็รู้ว่ามันก็ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม
ครับ
นะฮะแต่ว่าก็เป็นกราฟที่สวยนะฮะคือกราฟที่
อืม
perfect มาก
ครับ
นะฮะ
perfect นี่แปลว่าอะไร perfect แปลว่าอะไรแปลว่ามันขึ้นชันแล้วลงชันใช่ไหมครับ
ตัว A7 ตัวเนี้ย ครับครับแล้วก็มันนิ่งฮะว่าพอมาถึงใกล้ๆหนึ่งแล้วมันนิ่งฮะ
อ๋อมันนิ่ง
มันไม่ผกผันนะฮะมันไม่ผกผัน
อ่า มัน
นะครับ
ไม่ชันขึ้นมามันไม่โผล่หัวขึ้นมาแล้วมันก็ค่อยๆทยอยลงลงไปลดไปจนกระทั่งมันมาพลาทูใช่ไหมพลาทูคือมันเรียบ
ครับครับ ครับครับ ถูกต้องครับ
มันเป็นเส้นแบนเป็นเส้นแบน
มันลาบนะ
ราบราบอืมอืมอืม
ครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูของญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ย
อ่า
เป็นเคสที่น่าสนใจ
ครับ
นะฮะ
อืม
เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยสมัยหนึ่งเราก็ชมเขาเหมือนกันนะฮะว่าเขาติดเชื้อกันน้อยนะฮะแค่สองประมาณสองนะฮะของเขาไม่เคยโดดมากกว่า
ครับ อืมอืมอืม ครับ
สองหรือสามเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เขาก็ค่อยๆลงมา
อืม
จนพักหนึ่งเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบเนี่ยนะมันกลับขึ้นไปใหม่
เออ
แล้วจำได้ไหมฮะที่ทางรัฐบาลประกาศ ไอ้ภาวะฉุกเฉินเนี่ยนะ
ใช่
ก็ด้วยเหตุเนี้ยว่ามันกลัวว่ามันจะกลับมาใหม่
อืม ครับ
นะฮะ
ฮอกไกโด
คือปกติ
ฮอกไกโดประกาศฉุกเฉินรอบสองเพราะว่ามีจำนวนพุ่งขึ้นอย่างเร็ว
ครับ ใช่
เขาอ้างว่ามันอาจจะมาจากรัสเซียเพราะมันชายแดนติดกัน
เห็นไหมฮะมัน นั่นคือเหตุผลหนึ่งคือจริงๆแล้วระบบที่ดีต้องเป็นระบบปิดนะฮะ
อืม เป็ดอืม
เราจะใช้มาตรการอะไรก็ตามเนี่ยเราปิดของเราแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรา
อืม
import คนติดเชื้อมาเนี่ยนะมันก็เริ่มใหม่
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับ
ใช่
curve ตัวนี้เนี่ยนะฮะถ้าดูตอนต้นเราก็คิดว่ามันจะแบนแล้วมันก็จะค่อยๆลงไปเรียบมาที่หนึ่งนะฮะถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเราชะล่าใจเนี่ยนะฮะแล้วก็
อืม ครับ มันก็จะ ดันอืม
ไม่ทำตามมาตรการอย่างเคร่งครัดเนี่ยฮะจนกระทั่งมันจบเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาใหม่
มันจะ มันเชิดหัวขึ้น มันเชิดหัวขึ้นนะเออ
ครับครับ
อืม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 ใช่อันนี้ชัดเจน
ให้ดูที่สิงคโปร์ก็คล้ายกันนะฮะ
ครับสิงคโปร์เป็นตัวอย่างที่ เข้มมากแต่ จะด้วยเหตุผลใดก็ตามมันพุ่งขึ้นมาเมื่อวานนี้ก็เขาตกใจขึ้นมาตั้ง
อ่า
วันละ
ครับครับ
300 เคสได้มั้ง
ครับครับนี่คือสิงคโปร์เห็นไหมฮะ
โอ้ขึ้นลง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 ก็ขึ้นเออ
เออเออเนี่ยตอนนี้มันกำลังขึ้นเนี่ยนะตอนนี้สิงคโปร์ก็กำลังมีมาตรการใหม่
เป็นคลื่นเลยอ่ะ เป็นคลื่นเลยนะ
อันนี้ก็เป็น
อาจารย์มันเป็นคลื่นเลยนะเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงนะมันไม่ใช่เป็นภูเขาขึ้นแล้วก็ราบลงแต่นี่มันเหมือนกับลูกคลื่น
ใช่ครับ ครับ ครับครับ
ครับ
ครับ
สิงคโปร์เขาตกใจมากเพราะว่าเมื่อ2 วันที่ผ่านมามันพุ่งขึ้นมาเยอะครับคนติดเชื้อใหม่
ไม่ทราบเขามีเหตุผลอะไรป่ะฮะที่อยู่ดีๆมันเกิดกลับมาใหม่เนี่ย
เขา นายกหลี่เสียนหลวงออกมาบอกเลยว่ามีหอพักของคนงานต่างด้าว2หอพักใหญ่ ซึ่งแห่งละประมาณพัก 20,000 คน แล้วนั่นคือคลัสเตอร์ใหม่ ที่ แพร่เชื้อ
อ๋อครับครับครับ
แล้วเขาก็เลยใช้คำว่า Circuit Breaker นี่เป็นมาตรการเข้มขึ้นอีกระดับหนึ่งยกระดับขึ้นมาแล้วเขาต้องตรงนี้เขาบอกต้องเอาให้อยู่ก็คือหอพัก
อืม ครับ
ของคนทำงานต่างด้าว
ครับ
นั่นก็ไปจน
เนี่ยถ้าเราพลอตอันนี้ไปเรื่อยๆในอนาคตเนี่ย
ครับ
เราดูได้เลยว่ามาตรการใหม่ที่เขาใช้เนี่ยนะฮะมันจะช่วยหรือเปล่า
ใช่
ก็ดูจากกราฟตัวเนี้ยว่ามันลง หรือเปล่านะฮะ
ครับ
ในเวลาสัก7 วัน
ครับ
นะอันนี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดได้
เอานี่สิงคโปร์ ใช่ใช่
ถึงประสิทธิภาพของมาตรการของรัฐเนี่ยนะที่ใช้
ใช่ ใช่อืมอืมครับ
นะครับ อย่างเงี้ยคนถึงชมประเทศไทยเนี่ยว่าคนไทยอย่างน้อยเวลาที่ร่วมใจกันเนี่ยนะฮะ
อืม
เราร่วมใจกันมากจริงๆอะนะฮะมันถึงออกมาลักษณะนั้น
ครับ ครับ
นะครับ
อืมอืม
เดี๋ยวผมให้ดูของมาเลเซียนิดหนึ่ง
มาเลเซียมาเลเซียก็น่าสนใจ
นี่มาเลเซีย
โอ้
มาเลเซียเนี่ยนะฮะ
เออมันก็
จำได้ไหมฮะ
อืม
ครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาเคยลงมาแล้วก็จะมีเรื่องของศาสนาเนี่ยที่เขาไป
ใช่
รวมชุมนุมกันเนี่ยนะฮะ
ใช่
จนทางทหารจะต้องเข้าไป
ครับ
และเนี่ยมันขึ้นมาถึงประมาณ5แล้วตอนนี้มันก็โอเคแล้วนะฮะก็ลงไป
อืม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 ครับ
ประมาณ1 กว่าๆนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
ดูของอเมริกานะฮะอเมริกา อเมริกานี่
<laughs> น่ากลัวน่ากลัว
บางทีเรานึก
น่ากลัวมาก
ครับครับ
ของอเมริกาอ่านให้ดูสิครับ ว่าหน้าตามันเหมือนกับเป็นยังไม่เป็นหอไอเฟลนะมัน
เนี่ยนะมัน เราคิดว่าอเมริกาน่ากลัวแต่จริงๆที่น่ากลัวเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันเยอะประเทศเขาใหญ่
อือฮึ ใช่ ใช่
แต่จริงๆแล้วมาตรการตั้งแต่กลางเดือน3เนี่ยนะฮะตั้งแต่วันที่24
อือฮึ
มาร์ชเนี่ยนะฮะเขาทำได้ดีฮะ
ครับ อือฮึอือฮึ
เขาล็อกดาวน์แล้วก็ดูเหมือนว่ากราฟเนี่ยมันจะลงมาดีเนี่ยปัจจุบันอยู่แค่ 1.71 นะฮะ
อืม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 
จาก 8เนี่ย
อืมฮึ
แต่ว่าจำนวนมันเยอะไงคนก็จะตกใจ
ยอดสูงใช่
นะแต่ว่าอันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งที่ทรัมป์เหมือนกับจะบอกว่า
จะวิ
เอ๊ะจะกลับมาเปิดประเทศแล้วอะไรเงี้ย่นะฮะ
ใช ใช่ใช่
แต่ว่ามันยังไม่แน่นะฮะเพราะว่าถ้าเราชะล่าใจเนี่ยมันก็ขึ้นมาใหม่ได้อย่างญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
อืม อืมฮึใช่ครับ อืมอาจารย์ใช้คณิตศาสตร์เหล่านี้เนี่ยเพื่อที่จะบอกว่าเรายังต้องเข้มต่อไป เพื่อให้ชาติตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
อืม
คือ เราต้องการให้เห็นในลักษณะนี้
อืม
นะฮะว่า
อืม
ถ้าเรามาถึงหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะเราต้องประคองไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับ
นะฮะอย่างน้อยเดือนหนึ่ง
อืม
อย่างน้อยเดือนหนึ่งจริงๆนะฮะ
อย่างน้อยอีกเดือนหนึ่ง
คืออย่าไปคิดว่า
อืม
เราหายแล้วแล้วก็คนติดเชื้อจะน้อยลงเรื่อยๆ
อืม ครับ
พอแล้วอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าพอเราเปิดโดยเฉพาะยิ่งเปิดประเทศเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือโอเค กิจการต่างๆนี่อาจจะเปิดได้
อืม
นะฮะ
อืม
โดยความระมัดระวังโดย มี social distancing อยู่
ครับ
แต่เปิดประเทศให้ คนติดเชื้อ
อืม
import เข้ามาใหม่เนี่ยนะฮะเป็นเรื่องอันตราย
อืม ครับ
นะครับ
อืม
เราถึงเห็นว่าบางที
อืม
เราจำต้องเปิดเพราะว่าเป็นคนไทยต่างประเทศแต่ว่าพอเข้ามาแล้ว
อืม
ถ้าเราไม่กักกันเขาเนี่ยนะฮะเขาก็จะไปเป็นผู้ป่วยเงียบใหม่
ครับ
นะฮะ
อืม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 
เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาใหม่
ครับ
ต้องถูกกักกันต้องถูกตรวจวัดนะฮะ
ครับอืมครับ
คือ
ตอน
ผมขอคอมเมนต์นิดนึงอ่ะเรื่องการตรวจวัดเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรื่องการตรวจวัดเนี่ยนะฮะว่าเพราะว่ามันพูดกันมากเรื่องนี้นะครับ
อืม อืมอืม
ถ้าดูการตรวจวัดทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
อืม
ไทยเราตรวจวัดน้อยมากนะฮะของเกาหลีเนี่ยเข้าไปถึง500,000 รายท
ครับ
ี่มีการตรวจวัด
ครับ
นะเขาจะไปดูกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดแล้วก็ทุกคนที่
อืม
มีกลุ่มเสี่ยงแล้วเขาก็ติดตามคนที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะแล้วก็ดึงมาวัดตรวจวัดหมดเลย
ครับ ครับอืม
ซึ่งก็หมายความว่า ไอ้คนติดเชื้อเงียบของเขาเนี่ยก็จะน้อยลงถูกไหมฮะ
อืม ครับอืม
เพราะว่าถูกกักกันไม่หมดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมให้ดูต่อพันดีกว่า
อืม
อันนี้คือต่อพันคนนะ
ต่อพันคน
ของเกาหลีเนี่ยนะฮะก็ตรวจวัดประมาณ10ในพันคนเนี่ย10คนจะถูกตรวจวัดนะฮะ
10 ในพัน
ของคนไทยเนี่ยนะก็ประมาณ 0.4 คน
ยังไม่ถึงครึ่งคนเลยนะ
นะฮะ ยังไม่ถึงครึ่งคนฮะ
อืม อืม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 
ทีนี้นี่มันก็เป็นเรื่องของ มาตรการที่ต้องใช้นะฮะคือหมายความว่า ถึงเราไปตรวจวัดเยอะ
ครับ
คือเป็นต้นว่าคนที่อาการยังไม่ถึงขั้นเราก็ไปตรวจวัดเขาแล้วก็
อืม
มันก็ทำให้โรงพยาบาลเราเนี่ย capacity มันเต็มนะฮะ
นั่นนั่นแหละนั่นแหละครับ
แทนที่ นะ
อืม
เราให้ธรรมชาติเนี่ยมันกรองของตัวมันเองดีกว่าก็คือใครมีอาการแล้วเราก็ตรวจวัด
อืม ครับ
คนไม่มีอาการอยู่รอหน่อย
อืม
แล้วก็อยู่อาจจะหายเองก็ได้
ใช่
นะฮะก็เพียงแต่ข้อเสียก็คือผู้ติดเชื้อเงียบเนี่ยนะในสังคมมันจะมีเยอะขึ้น
อืมเขาจะเป็นพาหะ
อันนั้นก็คือ
อืม
ครับเป็นพาหะอันนั้นคือเหตุผลหนึ่งที่social
อืม
distancing เนี่ยนะฮะคือการอยู่บ้านที่สำคัญที่สุดนะฮะ
ใช่
คือต้องทำอย่างมีระเบียบวินัยเลยเพราะว่า
อืมอืม
เนื่องจาก ไอการแยกคนต่อคนเนี่ยนะฮะ
ครับ
คนติดเชื้อ ซึ่งตัวเองก็ไม่รู้คนนึงก็ไม่รู้นะฮะ
ตัวเองก็ไม่รู้ใช่
มันก็ไม่สามารถติดเชื้อได้
อืม ครับอืมครับ
ใช่ไหมครับ แล้วสักพักหนึ่ง ไปสัก14 วันคนที่มีเชื้อก็จะค่อยๆหายไปนะฮะด้วยภูมิคุ้มกันของตัวเอง
ใช่อืม ครับ
นะเป็นอย่างนั้นเลยครับ
ครับฉะนั้นอาจารย์วรศักดิ์กำลังบอกว่าเข้าใจที่เราเนี่ยมีการตรวจน้อยกว่าประเทศอื่น เพราะ หนึ่งทรัพยากร เรื่องของ
ใช่ครับ
คน โรงพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ แต่เมื่อวานนี้เขาก็แถลงนะครับโฆษกของสบคบอกว่า ก็มีการขยายและจะมีการตรวจมากขึ้นคือรุกมากขึ้น
ครับครับ
ก็อาจจะเป็นการตอบคำถามของคนว่าเอ๊ะตัวเลขที่เราดูมัน ลดน้อยลงมาเรื่อยๆหลายวันแล้วเนี่ยมันเพราะเราตรวจน้อยไปหรือเปล่า
ครับครับ
ก็ทางโฆษกของคุณหมอทวีสินก็ยืนยันว่าไม่ได้ปิดบังอะไร
ก็
แล้วก็เป็นตัวเลขจริงๆที่เกิดแต่ว่าก็เห็นด้วยว่าอาจจะต้องมีการตรวจ
ครับ
มากขึ้น
จริงเกาหลีเขาเป็นลักษณะที่ ล็อกดาวน์ตั้งแต่ตอนเริ่มเหตุการณ์นะฮะแพร่เชื้อมันยังไม่แพร่ไปมากเนี่ยเขาใช้วิธีนั้นได้
ครับ อื
นะฮะ
มอืม
ปัจจุบันมาใช้แบบจีนหรือเกาหลีนี่ทำไม่ได้แล้วฮะ
ครับไม่ได้เลย
นะมันกระจายไปหมดแล้ว
อืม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 ใช่
นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขากักกันเร็ว
ครับ
นะฮะแล้วก็คนติดเชื้อเงียบเนี่ยน้อย
ครับ
นะฮะเขาก็เสร็จเร็ว
อื
นะฮะในกรณีนั้น
มอืมอืม
นะ
ครับ
อย่างอเมริกานี่เสียเวลาไปเป็นเดือนนะฮะ
ใช่
ก็มันก็จะมีผลเหมือนกัน
ใช่ครับ
ช่วงแรกนี่สำคัญเพราะว่าช่วงแรกนี่มันเป็น exponential ช้าไปวันเดียวนี่เขาบอกว่ามันมีผลถึง
อืม
40% นะฮะ
ครับครับ
เอามาจาก literature เนี่ยนะเขาบอกว่า
อ่า
ไอ้ปกติเนี่ยเวลาเริ่มขึ้นเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็น exponential ขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่าถ้าไม่มี
แต่ว่ามันจะ
หักมุม
หักเหมาเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
มันก็แล้วแต่มาตรการที่ใช้
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ อย่าง social distancing เนี่ยถ้าใช้วันนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
มันก็จะออกมาจากนี้
ใช่
ถ้าใช้ผัดไปแค่วันเดียวเนี่ยนะมันก็จะเป็นเส้นนี้
โอ้เหรอแค่วันเดียว
เขาบอกต่างกัน 40%
แค่วันเดียวเนี่ยนะต่างกัน 40%นะ
แค่วันเดียวแค่วันเดียวฮะ
ฉะนั้นช้าไม่ได้เลย
นะเพราะว่า ครับครับเพราะฉะนั้นไอ้การตัดสินใจเนี่ยสำคัญ
อืม ครับ
นะผมดีใจที่ทางรัฐบาลไทยเชื่ออาจารย์หมอทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ครับ
เพราะว่าถ้าช้าไปเนี่ยนะฮะมันก็จะมี
อืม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 
คนติดเชื้อเงียบเนี่ยมากมากมาย
ครับ
นะครับผมให้ดูของไทยนะฮะของไทย
อืมฮึ อืมฮึ
นะ ของไทยมันจะเป็นลักษณะนี้นะว่า
ตัว S เลยนะเนี่ยอืมอืม
คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะ
ครับ
ที่ใช้สูตร SIR เนี่ยก็คือกรณีไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะ
อ๋อ S I R
มันก็จะ
มันจะชันขึ้นไปนู่นเลยนะ
เป็นลักษณะ exponential curve ไปเรื่อยๆ
เออมันจะใช่
จนกระทั่งมันจะมีมาตรการอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะ
อ่า
หรือไม่ก็มันมากไปจนกระทั่ง 70-80% ของประชากรเนี่ยนะฮะมันก็จะค่อยๆ
อ่า อืม
ลงมาแต่ถ้ามันมีมาตรการเนี่ยนะมันก็จะหักลงมาเองนะ
อื ม ใช่
อย่างประเทศไทยเนี่ยนะฮะมันก็จะมีการหักออกมาแทนที่จะขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นในที่เราบอกว่ามันแบนราบเนี่ยก็จะอยู่ที่จุดเนี้ย
อืม ครับ ใช่
นะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ตัดสินใจเร็วในเรื่องนี้ก็จะมีส่วนช่วยมาก
อืมอืมตรงนี้ก็เห็น
มันจะเป็นลักษณะเนี้ย
ตรงนี้ให้ดูอย่างนี้นะครับอันนี้เห็นชัดเลยครับว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยมันจะเป็นเบอร์หนึ่งนะมันจะพุ่งขึ้นไป exponential curve
นะว่า ครับ ครับครับครับ
แล้วถ้าเริ่มมีมาตรการเนี่ยมันจะเลี้ยวออกขวาทางขวา
หรือทำ
แล้วมันก็จะแบนถ้าเป็นไปได้มันจะแบน
ใช่ครับ
มีคุณหมอ
ครับครับแล้วถ้ามันรักษาหายมันก็จะลดลงนะฮะ
ใช่คุณหมอเปรียบเทียบอันที่หนึ่งเนี่ยคือหอไอเฟลมันพุ่งขึ้นมาบนเลย อันที่สองมันก็เหมือนจอมปลวกคือมันยังขึ้นไปหน่อย
ครับ
แล้วมันก็ยังติดอยู่บนแต่ว่ามันก็จะกลางๆดีที่สุดต้องเป็นแบบหลังเต่าครับหมอบอกหลังเต่าก็คือว่า
ครับ อืม ใช่
ค่อนข้างแบนใช่ไหมอาจารย์ DrWorsak
ใช่ครับใช่ครับถ้าเราตัดสินใจช้าเนี่ยไอ้สีเหลืองเนี่ยมันอาจจะไปอยู่ข้างบนนี้ก็ได้
อืม ได้
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้กว่าจะถึงจุดนี้เนี่ยคนมันตายไปเยอะแล้วคนติดเชื้อไปเยอะแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
นี่คือกรณีของอเมริกาไงฮะคือแทนที่จะ
ครับ อืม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 
เริ่มตั้งแต่ เดือนที่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เป็นเริ่มช้านะฮะผู้ติดเชื้อเงียบมันก็เยอะขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็กระจายอย่างรวดเร็ว
ใช่ ครับใช่ครับ นี่ครับคณิตศาสตร์ช่วยได้จริงๆคณิตศาสตร์จะทำให้ บอกว่านโยบายของเราขณะนี้เนี่ย อ่อนไปแข็งไปหรืออย่างไร แต่ว่าแน่นอนครับอาจารย์ DrWorsak ถ้ามองในเศรษฐศาสตร์นักเศรษฐศาสตร์ก็มองว่า ถ้าเราล็อก
ใช่ใช่ใช่
ดาวน์นานเกินไปเนี่ยมันจะกระทบเศรษฐกิจแรงกว่านี้มากมายอย่างไร จึงมีการพูดคุยกันผมก็เห็นด้วยว่าต้องระดมความคิดทั้งฝ่ายแพทย์
ครับ
และฝ่ายนักเศรษฐศาสตร์และก็สังคมวิทยาด้วยนะเพราะว่า ตอนนี้เราก็จะได้ข่าวเรื่องคนจนเมือง คนจนชนบทเนี่ยที่ไม่ได้รับการ เยียวยาด้วยระบบ การไปลงทะเบียนก็ดี AI ก็ดีต่างๆอาจารย์ก็รู้เรื่อง AI ดีเนี่ยอาจารย์ <laughs> ช่วยวิเคราะห์หน่อยที่ว่าเรื่อง
<laughs>
AI มันทำหน้าที่ได้จริงหรือเปล่าลงทะเบียน27ล้านแล้วเราให้9ล้านเนี่ย สเกลลงมาเนี่ยไอ้ AI มันต้องมีข้อมูล
มันดีเท่ากับข้อมูลที่มีอะครับ
<laughs> ใช่ใช่
คือถ้าเขาถึงใช้คำว่า Big Data เนี่ยนะฮะ
ครับ
คือถ้าข้อมูลเรามีน้อยนะฮะไอ้ความผิดพลาดมันก็เยอะ
ใช่
นะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นผมว่ารัฐอาจจะต้องผ่อนปลนหน่อยนะฮะคือจริงๆแล้ว บางแห่งเขาก็ช่วยทุกคนนะฮะ
ใช่
คือจริงๆแล้วมันก็เดือดร้อนทุกคนนะถ้าช่วยได้
อืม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 ใช่ใช่อันนั้นก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะ
ครับ ครับ
ที่เราควรจะคุยเพราะว่าอาจารย์ก็มองในแง่คณิตศาสตร์ช่วยในการ
ครับ
บอกกล่าวว่าทิศทางนโยบายเราถูกหรือไม่ถูกอย่างไร
ครับครับ
แต่ว่านั่นก็ต้อง
แล้วยังบอกแล้ว
ครับ บอกอะไรต่อ
โทษทีครับ
เชิญครับ
แล้วยังบอกว่าเราสามารถที่ estimate ได้ว่า มันควรจะจบได้เมื่อไหร่
อ่าอืมอืม
นะฮะ จากเทรนตัวนี้เนี่ยนะฮะถ้าเราดูเทรนตัวเนี้ย
ครับ
แล้วเราต่อเทรนนี้ออกไปเนี่ยนะฮะ
อืม
ยาวขึ้นไปเนี่ยนะฮะผมว่าก็ถ้าเท่าที่ผมทำแบบคร่าวๆเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
สิ้นเดือนเมษาเนี่ยนะฮะเราจะควรจะเห็นใกล้หนึ่งมากนะ
ใกล้หนึ่ง
ฮะ แต่ว่าจุดนั้นเนี่ยเรายังชะล่าใจไม่ได้เรายังเลิกไม่ได้นะฮะ
อืม ครับ
อาจจะต้องลง ให้มันยาวไปอีกสักประมาณครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่
เราถึงจะสบายใจ
ใช่ แต่นั่นมันเป็นปัจจัยภายในของเรานะที่คุณ DrWorsakพูดถึงเรื่องต่างชาติมันจะ import เข้ามาด้วยไงตรงนั้นน่ะมันก็ต้อ
ใช่ใช่เรื่อง import นี่สำคัญมาก
งดูด้วยนะจีนก็กำลังปวดหัวเรื่องนี้แหละเพราะว่าเขาบอกว่าเคสของเขาในประเทศมันเกือบจะเป็นศูนย์แล้วล่ะ แต่ว่าทุกวันยังเพิ่มขึ้นมาเมื่อวานนี้ก็90ราย100รายเนี่ยเกือบจะทั้งหมดเนี่ยมาจากต่างประเทศ เขาเรียกคน ผู้ป่วยนำเข้าเขาใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะ imported <laughs> cases นะ
Import
imported cases นะ
ครับครับครับ
โดยไม่ได้สั่งนะมันไม่ใช่ปกติ import เราต้องเป็นคนสั่งเข้ามาอยากได้เนี่ยนะได้นี่อันนี้มันเป็น import ที่เราไม่ได้สั่ง
คนยัดเยียดให้
มายัดเยียดให้มา ดีมากเลยครับ
คือระบบพวกนี้
ครับ
มันต้องเป็นระบบปิดฮะมันต้องเป็นมาตรการเพราะว่าเราต้อง
ใช่
assume ว่า หนึ่งก็คือจำนวนคนเนี่ยเท่าเดิมนะฮะเพราะมันเป็นระยะสั้นแล้วก็ไม่มี
ครับ ครับ
import เข้ามานะครับ
ครับ อืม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 ครับครับดีมากเลยครับอาจารย์ยังไงก็มอนิเตอร์ต่อไปแล้วก็เรามา
ครับ
วิเคราะห์กันเป็นระยะระยะให้ดูคณิตศาสตร์เส้นกราฟ ดูจากตัวเลขและดูจากผลของนโยบายแต่ละจุดด้วย นะครับ ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ DrWorsakครับที่มาสนทนาวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับคุณสุทธิชัยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ